วิธีการนั่งในละหมาดนะครับพี่น้อง ซึ่งเป็นสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอันที่หนึ่งก็คืออัตตะวัรรุกนะครับการนั่งตะวัรรุกคือการนั่งในรอกะห์สุดท้ายนะครับที่เป็นละหมาดอย่างเช่นละหมาดมักริบละหมาดอิชาละหมาดซุฮดละหมาดอัสรีนะครับเมื่อเราจะนั่งก่อนที่เราจะให้สลามที่เราเรียกว่าการนั่งตะชะฮุดครั้งสุดท้ายเนี่ยเราจะนั่ง เรียกว่านั่งการตะวัรรุกก็คือการที่เราเอาขาซ้ายของเราสอดเข้าไปใต้ขาขวาแล้วก็ขาขวาของเราก็ยันขึ้นโดยที่ให้ปลายเท้านั้นหันหน้าไปทางทิศกิบละอันนี้ก็เรียกว่าการนั่งตะชะฮุดครั้งสุดท้ายที่เราจะเรียกภาษาเราว่าการนั่งอัตตะวัรรุก ส่วนการนั่งในสองรอกาตนะครับที่เราจะเห็นตามภาพก็คือการที่เรานั่งบนเท้าซ้ายและเอาขาขวายันพื้นแล้วก็ให้ปลายเท้านั้นหันหน้าไปทางทิศกิบละอันนี้เราจะเรียกว่าการนั่งอิฟติรอชนะครับการนั่งระหว่างสองสุญูดหรือการนั่งในช่วงที่มีตะชะฮุด ครั้งแรกนะครับหรือการนั่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บรรดาอุลามะมีความเห็นไม่ตรงกันในเรื่องของหากว่าเป็นละหมาดที่มีตะชะฮุดเดียวนะครับบางท่านก็บอกว่าให้นั่งแบบตะวัรรุกคือนั่งตะแคงบางท่านก็บอกว่าให้นั่งแบบอิฟติรอชก็คือนั่งตัวตรงนะครับโดยที่ก้นของเรานั้นอยู่บนเท้าซ้ายนะครับอันนี้ก็เป็นวิธี การนั่ง ที่มีรูปแบบและก็มีความเห็นไม่ตรงกันในเรื่องของละหมาดที่มีหนึ่งตะชะฮุดอย่างเช่นละหมาดอีดละหมาดขอฝนหรือก็ละหมาดซุบฮีละหมาดสุนัตนั่นเองนะครับก็เป็นสิ่งที่พี่น้องสามารถเลือกปฏิบัติได้นะครับแต่ถ้าในกรณีของการนั่งที่มีสองตะชะฮุดก็คือครั้งแรกตะชะฮุดหนึ่งนั่งแบบอิฟติรอชนะครับนั่งตัวตรงแล้วก็ตะชะฮุดครั้งสุดท้ายนะครับก็คือละหมาดมักริบละหมาดอิชาซุฮุดอัสรีนะครับก็คือรอกาตุสายก็จะนั่งแบบตะวัรรุกก็คือนั่งตะแคงนะครับก็ตามภาพที่พี่น้องเห็นอยู่นี้นะครับนี่คือสิ่งที่เป็นสุนนะห์นำมาสอนกันเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับ